สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยนะคะ แนวทางหวยเนาะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยสูตรของแอดนะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อ อันนี้เป็นแนวทางฮานอยของหลานนะคะ ขออภัยเลยทุกคน แอดขออภัยแอดเพิ่งตื่นนะคะ ตื่นแบบตื่นแบบเต็มๆนะคะ โหเมื่อคืนนี้เฝ้าระวังน้ำค่ะ ฝนตกหนักมาก ก็คือพื้นที่มันอยู่สูงอยู่ค่ะ แต่ว่าก็กลัวเนาะทุกคน เพราะว่าแต่ละพื้นที่นะคะ มีแต่บอกว่าน้ำมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะคะ แอดก็กลัวนะคะทุกคน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะคะ เมื่อคืนนี้เพราะว่ากลัวค่ะทุกคนกลัวอีหลีบริเวณบกลัวได้กลัวค่ะ ฝนมันตกแบบ หนักมากๆค่ะเนี่ย ตอนนี้ยังไม่หยุดนะคะ แล้วแล้วหนักมากเลยตอนนี้ที่บ้านก็กำลังดูน้ำพ่อก็ออกไปดูน้ำแถวนู่นเลยแถวริมตะคองแถวอะไรนะคะ เพราะว่า แต่ว่าพื้นที่ที่แอดอยู่จะว่าสูงสูงค่ะ สูงสูงแต่ว่าย่านค่ะย่านย่านย่านคือกันเนาะเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็มีแต่แบบไม่ได้ตั้งตัวกันทั้งนั้นนะคะ ทุกคนย่านมันมาไหม โอ้ยมันมันตกแห้งนี่แอดก็สินี่เพิ่นพาสำรวจกันบ่ได้หลับได้นอน <laughs> แอดบ่ไหวแอดนอนก่อนค่ะนอนสลบสไลเลยนะคะ มันก็บ่มีหยังดอกแต่ว่าหันย้านค่ะย้านเฮาก็ต้องตื่นตื่นโตไปก่อนแล้วเนาะ อุ้ยฝนมันตกแบบแล้วมันตกเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคนบ่ได้อันนี้เลยเนาะ โอ้ยเป็นตาย้านค่ะอันดูแลเจ้าของเด้อค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ดูแลเจ้าของเด้อจากน้ำแต่ไสมาแต่ไสถ้าเป็นน้ำแค่น้ำฝนเฉยๆมันก็ไม่ไม่ได้น่ากลัวนะคะ แต่ว่ามันน้ำจากหลายที่หลายหลายประเทศเนาะมารวมกันนะคะ มันก็เลยน้ำก็เลยเต็มคลองเราเนาะทุกคนแล้วมาบวกกับฝนตกอีกบวกกับน้ำสายนู้นสายนี้มาอีกนะคะ มันก็เลย ลดไม่ทันระบายไม่ทันนะคะ ทุกคนนี่แหละมันบวกกันกับน้ำมาแต่จงแต่จีนเอียงก็ว่าไปเนาะ แอดว่าต้องใช่แน่ๆเลยแอดเดาเอาค่ะ ระวังเจ้าของเด้อค่ะ ระวังเจ้าของดูแลเจ้าของเด้อค่ะ เป็นห่วงสุคนแล้วตอนนี้ อันตรายค่ะ อันตรายแอดกับ โอ้ฝนตกเมือดมือเมือดเว้นกับพูดกับพูดเลย ตกกระดักกระโดกอะ นี่เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่ค่ะสิไปเบิ่งอยู่พอเพิ่นก็เฝ้าระวังบ่ได้หลับได้นอนกันเนาะย้านค่ะ เพราะว่า เห็นพี่น้องทั้งอันนี้แล้วโอ้ย นี่แล้วนี่แฮงอันนี้เนาะ จักน้ำทรายได้แน่แล้วปลาจีนเดี๋ยวสิไปเบิ่งกับแฟนอยู่ค่ะ โอ้เป็นตาย้านค่ะค่ะปีนี้ โอ้เป็นห่วงเด้อเป็นห่วง เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพเจ้าของดูแลนั่นล่ะค่ะ ดูแลเจ้าของเด้อ โอ้ย จังใดจังมาเป็นจังซี่เนาะ ปีนี้หนักเลยเนาะทุกคนเนาะ ไสสิน้ำระบายมาจากเวียดนามมาจากไสแน่เนาะ อุ้ยเป็นตาย้านก่อนสิลงสู่ทะเลเนาะผ่านมาหลายประเทศค่ะ น้ำมาจากที่อื่นด้วยนะคะทุกคนพอมาถึงเรามาบวกกับฝนด้วยมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะถ้าเฉพาะน้ำฝนอย่างเดียวไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าเฉพาะน้ำฝนอย่างเดียวมันไม่ท่วมหรอก นี่แล้วแอดก็ย้านจังซี่ล่ะค่ะ เห็นพี่น้องเพิ่นเดือดร้อนแล้วก็โอ้ยสิตกชาติเนาะ เอามาดูกันนะคะทุกคนโอ้ยถือหวยฮานอยมื้อแลงเนาะสิโอนไปบริจาคกับเพิ่นอีกว่าจะเอาหวยลาวพัฒนานะคะก็ถือกินเอาได้ทุนคืนเนาะมื้อแลงหมานเฮงปังกันสามไม่มาแอดว่าสามมาวันนี้ทุกคนแอดสิตามสามอยู่เด้นี่โอ้แอดว่าสามมาวันนี้หรือสามจะไม่มาบ่ค่ะ ว้ายจังใดจังบ่มาเลยสามเนาะเจ็ดศูนย์นี่ก็สวยเด้เนี่ยแอดว่าสูตรนี้ของนางนะคะน่ามาวันนี้มากเลยนี่นี่เนาะ โอ้ยสองสามนี่ออกยากค่ะคอย คอยสิ <laughs> ว้ายจังใดแม่ยานางจังบ่ให้โชคให้ลาภจักเทื่อเลยค่ะเป็นจังใดเนาะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะขออนุญาตไปกินข้าวเนาะเจอกันก็บ่ายสองบ่ายสามนู่นบ่ายสามเนาะบ่ายสองคงไม่ทันแล้วนะคะทุกคนเพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่นทุกคนเดี๋ยวสิอันย่างไปเบิ่งน้ำน้ำเพิ่นอยู่ เพราะว่าอันนี้ก็ น้ำทุ่งนาก็ท่วมคอกไก่แล้วค่ะท่วมคอกไก่แฟน โอ้ย เออนี่ละค่ะตามนี่ละค่ะโอ้ยเนาะอันอันนี้อ๋อลืมลืมพูดเนาะ นี่นะคะทุกคนแปดสองเก้านะคะแปดสองเก้าโอ้ยเดี๋ยวสีไหลสดอยู่เด้อสีไหลสดอยู่ค่ะเดี๋ยวแอบไปกินข้าวก่อนค่ะไปกินข้าวหัวกระตื่นหิวอ้าแปดสองเก้ามีใครได้กลับหัวเอาไหมคะแปดสองหกโอ้ยเนาะหวยออกสวยอยู่ค่ะไหนจะหวยไทยโอ้ยพากันถือหวยไทยนี่เด้อพี่น้องผู้ใดเดือดร้อนก็ขอให้แตกสามตัวเด้อจ้ะ ว่าสิเอาหวยลาวก็บ่ได้กันเนาะขออภัยเด้อค่ะหวยลาวก็ได้ตายยังเครียดเลยค่ะมันออกตัวเก่าค่ะออกตัวเก่าที่มันเคยออกก่อนไปออกหวยไทยเนาะ เฮาก็บ่จือกันนี่ลืมค่ะลืมหกหนึ่งแอดก็ลืม กะว่าสิตามอยู่ค่ะลืมจังได๋จังลืมคักค่ะ มันคิดบ่ออกค่ะสมองมันตื้อค่ะแทนที่จะได้นะคะโอ้แต่ถ้าไปแต่สูตรไอ้นี่แอดก็ได้เด้อค่ะ โอ้เมาเลขค่ะ <laughs> หกนะคะเม็ดเดียวนางให้หกโอ้แต่แอดว่าสามมานะคะ สามหนึ่งหกทุกคนเด่นนะคะนางให้เบิ้ลเลยค่ะหกหกคู่แรกเน้นด้วยนะคะหกหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่เจ็ดนะโอ้ยสี่เจ็ดเอาไปดึกเขาป่าเนี่ย มาสองสี่เจ็ดซะแล้วเนาะสองสี่เจ็ดเลขรถพองามค่ะหนึ่งหกหกห้าเจ็ดหนึ่งสองสามหนึ่งสี่เจ็ดห้านะคะหนึ่งหกเจ็ดห้าสองสามสี่นะคะหกเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเก้านะคะหกเจ็ดเจ็ดนะคะหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเก้าเก้าป้อนหวยหวยหามหวยเบิ่น สามหนึ่งนะคะทุกคนสามหนึ่งหกสามนี่ห้าหกสามเอาดูเอาตัวเน้นนะคะหกเจ็ดหกหนึ่งนะคะเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดหนึ่งนะคะทุกคนเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะทุกแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดเด้อทุกแนวทางเลยเด้อค่ะเอาไปหมานๆกันเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อมักตัวใดกะจัดโหลดค่ะบ่มักกะผ่านค่ะ นี่ล่ะค่ะโอ้ยแอดกันสิ โอ้ยคือหิวค่ะ เหมือนจะเป็นกรดไหลย้อนเลย ฝันค่ะเมื่อถ้าทำไมแอดฝันเห็นแต่งานบวชมันแปลว่าอย่างเนาะ งานบวชคือเป็นฝันว่าแต่งานบวชค่ะเมื่อคืนนี้ก็ฝันว่าคลอดลูกว่าซ่านคลอดลูก ตอนนี้กำลังเครียดค่ะกำลังเครียดเครียดอะไรที่แอดกินหลายค่ะแอดกินหลายช่วงที่น้ำหนักขึ้นห้าโลทุกคนห้าสิบกว่าแล้วนะคะ ห้าสิบกว่าแล้วแอดแอดสิเป็นลมค่ะช่วงที่แอดบอกกินอิ่มนอนหลับนั่นแหละค่ะช่วงนั้นน่ะเกือบครึ่งเดือนนะคะทุกคน เนี่ยห้าสิบเท่าไหร่แอดบ่กล้าสั่งแอดแอดรู้อยู่ค่ะต้องห้าสิบกว่าขึ้นแน่เลยแอดบ่กล้าสั่งแอดใจคอบ่ดีค่ะ แอดใจคอบ่ดีค่ะแอดใจคอบ่ดีแอดก็เลยอ้าย <laughs> ไอช่วงนั่นแหละค่ะช่วงที่บอกทุกคนนะขออภัยด้วยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะกินอิ่มนอนหลับนะคะทุกคนโอ้ยแอดก็ตายค่ะค่ะบ้านนี้ แอดบ่กล้าสั่งค่ะขึ้นขาเดียวก็ไปสามสิบโลแล้ว <laughs> โอ้ยถ้าหกสิบนี่ตายแน่เลยค่ะโอ้ยจากน้ำหนักสี่สิบเก้าจากที่จะลดนะคะทุกคน แอดเครียดค่ะ แอดเอาไปฝันค่ะแอดเครียดเลยแอดเอาไปฝันค่ะค่ะโอ้ยฝันเมื่อคืนฝันว่าคลอดลูกค่ะคลอดลูกคลอดลูกเนาะคลอดลูกแล้วผัวถิ่มว่าสันโอ้ยหุ่นบ่ดีผัวไปมีกิ๊กว่าสันโอ้ยตายค่อยตาย เครียดค่ะเครียดเครียดแบบหมายถึงเรากุ้มใจเนาะ <laughs> โอ้ยตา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 ยแน่ๆข่อยข่อยคือสิลดได้บาดนี้ก็ยังว่าลดหุ่นแนวได้กินยาลดความอ้วนแนวใดเขาบอกว่ามันโยโย่ว่าซั่น เนี่ย อันแฟนก็ว่าให้ไปอ่านเบิ่งแหน่นี่มันโยโย่อ๋อโยโย่จังได๋ <laughs> ตายแน่ข่อย เฮ้ยเครียดเครียดเครียดอ้าวไปเลยเด้อค่ะเจอกันทุกคนในไลฟ์สดนะคะคำๆเด้อสวัสดีค่ะ